ครับสวัสดีครับชาวโสมแดงทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผม ร้อยตรีธีรศักดิ์นะครับชื่อชื่อเล่นชื่อลุงจ้ำนะครับเมื่อก่อนนี้ได้ทำทุ่งทานตะวันอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับวันนี้นะครับวิ่งมานะครับมาปรับปรุงสวนไผ่ตัวเองนะครับที่ เขาเรียกว่าบ้านเต่าไห่นะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง สวนนี้นะครับเราปลูกมาประมาณสามปีแล้วนะครับแล้วก็เราเรา ไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้พัฒนามาอยู่ประมาณเจ็ดเดือน นะครับวันนี้เราจะลองมาดูนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่ง ของการปรับปรุงของการที่เราจะใช้โสมแดงกับ ไผ่ นะครับซึ่งผมก็ได้ดูคลิปหลายๆคลิปเรายังไม่ได้ไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าเราใช้ โสมแดงกับไผ่นะครับวันนี้จะมาดูแล้วก็เราถือว่าวันที่ยี่สิบสองเป็นวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทุกๆเจ็ดวัน นะครับทุกๆเจ็ดวันผมจะรายงานให้ทราบว่าความเปลี่ยนแปลงที่เราใช้โสมแดงกับไผ่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ในการผสมเนื่องจากว่ามันเป็นครั้งแรกของการใช้โสมแดงนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับต่อน้ำอันนี้ผมเปิดใหม่ๆเลยครับสดๆให้ดูเลยนะครับ อ่า นะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ผมจะใส่ สี่ฝาเนาะ เราจะใส่ประมาณอ่าสี่ฝานะครับสี่ฝาแดงนอกนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นใส่การใส่ครั้งแรกนะครับแล้วก็ตวงเลยนะครับ หนึ่งฝาปกติก็ใช้ อ่าสองร้อยซีซีนะครับอันนี้สี่ร้อยซีซีถ้าเกิดไม่ถูกต้องยังไงนะครับ อาจจะช่วยช่วยแจ้งอาจารย์ช่วยช่วยบอกด้วยนะครับ นะครับสามฝานะครับจะแรงไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า เมื่อเราใช้ตัวนี้เข้าไปสี่ฝาแล้วนะครับในการลดไผ่แต่ละกอนั้นเราจะใช้หนึ่งถังตัวนี้เองนะครับเราจะเนื้อจากตัวนี้ นะครับตากไปนะครับหนึ่งถังแล้วก็ไปราดรอบๆนะครับหนึ่งถังนะครับแต่ว่าเราใส่ในนี้สี่ฝาคือสี่สี่ร้อยซีซีนะครับนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับอันนี้ เราก็ใส่ไปนะครับสี่ฝา นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่าหลายท่านถามว่ามันเข้มข้นไปไหมหรือมัน มันจะคุ้มค่าไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบทุกๆเจ็ดวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ วันที่ยี่สิบแปด นะครับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาผมก็จะไปรายงานให้ทราบว่าความเปลี่ยนแปลงของโสมแดงนั้นนะครับเมื่อเราลดไปเจ็ดวันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ก่อนที่เราปรับปรุงนะครับมันก็จะมี ปกติเนี่ยหน่อพวกนี้ถ้าเกิดเราเราดูแลตลอดมันก็จะดีจะขึ้นตอนนี้ตอนเนี้ย ปกติเดือนพฤษภาเนี่ย ศูนย์นี้จะรับนะครับตัดเป็นร้อยโลนะครับต่ออาทิตย์แต่ว่าเราไม่ได้ปรับปรุงเรามัวไปยุ่งกับทุ่งทานตะวันที่สิงห์บุรีอยู่นะตอนนี้เราขึ้นมาปรับปรุงสวนไผ่แล้วนะครับ อ่าเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรา ไม่แน่อาจจะไม่ถึงเจ็ดวันเมื่อเกิดเราใช้โสมแดงราดไปแล้วนะครับ เมื่อเราราดโสมแดงเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเอาน้ำลดตามทันทีนะครับ ตอนนี้เรามีน้ำแล้วนะเราจะเอาเอาน้ำเนี่ยลดตามทันทีเลยนะครับเอ่อน้ำเนี่ย จะต้องไม่เกินสามวันถึงจะลดครั้งหนึ่งนะครับสามวันลดครั้งหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะเป็นสองวันลดครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้น้ำมาแล้วปกติผมขึ้นมาอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งน้ำยังไม่มาวันนี้น้ำมานะครับ น้ำมาจากเขื่อนแม่งัดนะครับ เป็นน้ำธรรมชาติจากเขื่อนนะอันนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ลดไปแล้วนะ นะครั้งแรกอันนี้ เดี๋ยวก็คือเวลาลดก็คือ นะครับเราตักไปเลยนะครับ ตักมาอย่างนี้นะครับเราคนไปแล้วนะครับหนึ่งถังนะครับ แล้วก็เอาขันตักนะครับแล้วราดรอบๆแบบนี้นะครับ ตักแล้วราดรอบๆนะครับแล้วราดรอบๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลดน้ำตามไปอีกทีนึงนะครับ เราก็จะลดน้ำตามไปนะครับ อ่าลดแบบนี้ เพราะไผ่นี่หากินหากินนะครับรากจะหากินบนพื้นดินนะครับ จะไม่ลึก นะครับไป อ่าอันนี้เขาเรียกว่าไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมหน่อเราต้องดูแลหน่อยหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะครับอ่าต่อหนึ่งต่อหนึ่งกอนะครับ เหมือนกันนะครับกอเล็กกอใหญ่นะครับต่อหนึ่งกออ่าส่วนนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกอนะครับ เราจะมาดูกันว่า อ่าวันที่ยี่สิบแปดนะครับมาความเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงนะครับนะครับ โสมแดง ใช้กับพืชได้ทุกชนิด โสมแดงใช้แล้วรู้จักคนรู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี